สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้ะรอปลารอเดิมตามเคยเลยจ้ะ มื้อนี้ยายเข้าป่าประมาณ หกโมงครึ่งเด้อจ้ะ ยายก็เข้าแต่เช้าแน่จ้ะมื้อนี้เพราะว่ายายมีธุระจ้ะ จะบ่ได้หาโดนจ้ะพี่น้องปองปลายจ้ะ ฝนกับบรรยากาศฝนหย่อยป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะคือเก่าละจ้ะ พิกัดป่าบ้านหนองเมกจ้ะ ตำบลหัวขาอำเภอพุทธเล็กจังหวัดอุบลราชธานีจ้า บ่อนเก่า คือเก่าละจ้ะ ถ้าเกิดพระลานได้คันคือเก่าละจ้ะถ้าไปลุ้นกับยายเด้อจ้ะว่ายายสิมานบ่มานจ้ะ ดอกแรกแหงมานจ้ะเปิดเป็นเห็ดโพนเด้อจ้ะรูป เขาไข่จ้ะพี่น้อง งามจ้ะ น้อยอีกจ้ะดอกหนึงจ้ะ หมูเพิ่นเคลียร์จ้ะเห็นบ่ดอกนี้ก็บ่ใหญ่จ้ะปกไว้นะจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งหนึ่งจ้ะใหญ่อยู่จ้ะ เธอเพิ่นบานกับปนแสบเนาะจ้ะพี่น้อง ว่านใหญ่ก็มาเก็บโพนนี่ มาน้ำยาอีกดอกหนึ่งจ้า ข้างโพนจ้ะเอาตามโพนเด้อเฮ็ดเขาไข่จ้ะพี่น้อง หมูเพิ่นดุดหลายจ้ะเพิ่นบ่ใหญ่จ้ะโอ้ ดอกนี้ยายบ่เอาดอกปกไหวเนาะจ้ะมันหน่อยแห้ง เหลือมากคือจังใหญ่เติบ เดี๋ยวถ้ารุ่นต่อเด้อจ้ะ พอแดงหน่อยจ้ะดอกหนึ่งจ้ะ ตกแห้งจ้ะฝนกะพอข้าวหน่อยพอข้าวบ่หน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง ได้กับเขาเราหาตามป่าสิละจ้ะ สิได้หรือบ่ได้ยายก็บ่ฮู้แล้วจ้ะฝนตกแห้งเนาะจ้ะ บ่สิมีเฮ็ดหยังออกให้ยายเก็บเนาะจ้ะต่อไปต่อ มื้อนี้จ้ะ เพราะว่า มันเอาแน่นอนบ่ได้จ้ะ เมื่อวานยายก็หมานขนาดได้จ้ะหมานเฮ็ดเผิงจ้ะเมื่อวานนี่ แต่เจ๊เต็มตาใหญ่จ้ะเฮ็ดลังแหน่ยายบ่หมานไปได้จ้ะวานนี่ เพราะว่ามันพอมันเน่าไปเบิดจ้ะ ถ้ารุ่นกับยายเด้อจ้ะว่ายายสิหมานหรือบ่หมานจ้ะ เขามาโพ่นเฮ็ดตะไคร้พอเฮ็ดผึ่งจ้ะผงขมจ้ะบ่แม่นขมอยู่ข่าเด้อจ้ะนี่ โอ้ขมอยู่ข่าล่ะจ้ะแต่ว่ามันหาบ่ได้อยู่ป่าอยู่ข่าจ้ะพี่น้อง เก็บไปก่อนแล้วนอกจากความหมาน พอเห็นหยังก็เอาละจ้ะ ฝนมันตกแห้งจ้ะจักเห็นหยังสิออกต่อจ้ะพี่น้อง เอาคือเก่าละจ้ะ ดอกหน่อยหลายๆจ้ะ พอเฮ็ดกอแดงดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องงามเลยจ้ะเอา นี่บ่จ้ะนี่ งามจ้ะ ฝนมันตกแห้งเนาะจ้ะจ้าเห็นหยังสิออกเนาะจ้ะพี่น้อง พอเก็บคอยเล่มไปเสร็จแล้วจ้ะ แค่พูนจุ่มหนึ่งจะเอาได้อยู่จ้ะพี่น้อง เขาบ่เอากะ เพิ่นมาเห็นเพิ่นก็เอาคือกันละจ้ะ นี่ดอกหนึ่งจ้า อยากเพิ่นอยากเพิ่นพอกไปกับปานนั้นเนาะจ้ะ ก็สิเอาเพิ่น พอเฮ็ดนำทางจ้ะพี่น้องงามงามจ้ะ แข็งดีจ้ะ เป็นเห็ดอันลังแหลหน่อยจ้ะแต่ว่ามันลังแหลดอกลังแหลบ่แห้งเด้อจ้ะ เมื่อนี้จ้ะพี่น้อง ดอกก็ไม่ใหญ่แท้ ไข่ดงจ้ะ ปนแสบอยู่เด้อจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง มันจะนี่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 เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ปนแสบจูจ้ะ ไปจีปนนอจ้ะ ดอกไงแห้งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมีดอกเดียวอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง ฝนบ่ตกดีหลายจ้ะ ถึงเขาใหญ่จ้า จ้ะ ว่านได้ได้หลายดอกอยู่จ้ะมื้อนี้มากำลังเห็นดอกเดียวจ้ะ พออีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องงามๆเลยจ้ะ เพิ่งเขาใหญ่เด้อจ้ะ นี่จ้ะ งามอยู่จ้ะแต่ว่ามีแน่แทะเพิ่นเล็กน้อยเนาะจ้ะ แล้วยายสิปาดตีนเพิ่นเนาะจ้ะ เฮ็ดดอกหน่อยก็ไปสิละจ้ะพี่น้อง บ่จ้ะมีแนวแทะขาเพิ่นก็โกนด้วยจ้ะกินได้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าแกงได้อยู่จ้ะ เฮ็ดตะลุนต่อจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง จุ่มมาท่านไงจ้ะ นักป่นจากขี้ดินนะจ้ะพี่น้องนี่ ต้มใบเนาะจ้ะ จะจุ่มหนึ่งหนึ่งเพิ่นนี่จ้ะจะมาจุ่มหนึ่งนี่จะปิดไว้กันจ้ะพี่น้อง พอนี้หน่อยจ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้ะ ฝนตกเพิ่นบ่เห็นผลเด้อเนาะจ้ะมื้อนี้โอ้ กินได้อยู่จ้ะแต่ว่ามีแนวแทะเพิ่นหน่อยหนึงเด้อจ้ะนี่ ฝนตกถือเพิ่นนะจ้ะพี่น้อง พอเฮ็ดกอดอกหนึ่งจ้ะงามๆจ้ะพี่น้อง ถึงบ่หลายก็ได้งามๆก็มีแห้งแน่นอนจ้ะพี่น้องได้บ่ละดอกซ้อนดอกก็ดีใจคือกันละจ้ะ เฮ็ดมันก็เริ่มจะได้ดอกจากฝนตกหลายก็ คือยายวานล่ะ จักเฮ็ดหยังสิออกต่อเนาะจ้ะ ฝนตกเลงแห้งจ้ะพี่น้อง จุ่มหนึ่งจ้ะเพิ่นกำลังผลขี้ดินจ้ะพี่น้อง กำลังเป็นสีหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ แม่ใหม่กระโปงเพิ่น ถ้าทำกันอย่างแน่จ้ะมือเดียว งามอยู่จ้ะ ขอเล่มขอไทยไปจังสีแล้วเนาะจ้ะ สิได้แกงบ่มันหลุนน้ำยายเบิ่งมื้อนี้ มื้อนี้บ่คือเมื่อวานว่าบ่คือแล้วมื้อนี้จังกว่าเก่าเด้อจ้ะพี่เนาะ ฝนตกเบิดคืนเบิดวันหลายเนาะจ้ะ พอมีนี่หน่อยสองดอกจ้ะพี่น้องสามดอกจ้ะ แต่ดอกหนึ่ง แต่ดอกหนึ่ง แกงแสบผู้กันจะเด้อจ้ะเฮ็ดชนิดนี้ พอดอกหนึ่งจ้ะเพิงดำจ้ะ หายากจ้ะพี่น้องพอตัวห้ำเพิ่นเดียวบ่เห็นมันดำคือกัน กับป่าใหม่ พอสองจูมน้อยๆจ้ะพี่น้องเอาคือเก่าละจ้ะ กระเพาะเพิ่นบานกะ อย่าเพิ่นเปื่อยถิ่มน่าจ้ะนี่ เพิงดำจ้ะ ได้สิปกไว้ตัวนี้ ฮะ หน่อยแฮะ เขาดินหยักบ่พี่น้องมันในจะดอกเพิ่น คือมันงามกว่าดอกเดือจ้ะจ้ะพี่น้อง โอ้ย ถ้าเพิ่นบ่ห้ามเพิ่นเนาะจ้ะ ไปตะแกงแสบไปตะหนึ่งจิ้มแจ่วแสบเนาะจ้ะนี่แกงกระแสบหนึ่งจิ้มแจ่วกระแสบเด้อจ้ะนี่ กินกับตำมะฮุงจ้ะ ตูดมือยายเลยจ้ะข้าจะโซ่หลาย ดอกใหญ่ดอกงามแห้งจ้ะพี่น้อง เริ่มเฮ็ดขนาดจ้ะพี่น้องสิได้แกงหรือบ่ได้แกงเนาะจ้ะมื้อนี้ ฝนตกเพิ่นเพิ่นก็ยุบไปเลยจ้ะ มาเจอนี่ แล้วจะได้ซ้ำได้ละเนาะจ้ะพี่น้อง ก็บ่มาก็ขึ้นฮอดพี่น้องเนาะจ้ะ มาสำรวจเบิ่งว่าจะได้เฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะว่าเฮ็ดหยังจะออกต่อจ้ะพี่น้อง ฝนตกห่าเพิ่นก็เป็นจังซี่แหล้วเนาะจ้ะพี่น้องนี่เห็นบ่จ้ะนี่ๆๆ ไปต้มน้ำลวกเอาเนาะจ้ะกินได้คือเก่าแล้วจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดขาวดินจ้ะ วาดหลายได้จ้ะพี่น้องเห็ดขาวดินมื้อนี้จะได้เจอบ่ค่อยเห็นเลยจ้ะนี่ ยายมันหยบบ่ยายวะ จ้ะ พอล้างแดดสามดอกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ฝนตกฝนร้ายเนาะจ้ะ ก็งามอยู่จ้ะพี่น้อง บ่จิละจ้ะฝนตกหะเพิ่น เป็นยิกๆเนาะจ้ะ แต่ว่ายังงามอยู่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ จ้ะดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องงามๆจ้ะ ถึงบ้านก็งามเด้อจ้ะนี่ ได้จ้ะเห็นไหม เพิ่นออกโศกดีขนาดได้จ้ะพี่น้องงามจ้ะ บ่จ้ะพี่น้องอยากจะปวดให้เบิ่ง ร่างแหล่จ้า มีบ่หลายจ้ะก็คอยเล่มคอยไทยไปสิแล้วเนาะจ้ะพอก็ออกคือฝนล่ะจ้ะจักแต่เพิ่นใหญ่ได้จังได๋ ฝนตกอยู่ซุมื้อซุเว้นแห้งก็แห้งเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ พอสองดอกจ้ะพี่น้อง ยายจะเปิดให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องสามดอกจ้ะ เป็นร่างแหล่จ้ะพี่น้อง จ้ะดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้าเห็นอยู่บ่จ้ะเนี่ย ส่องหาเพิ่นจ้ะพี่น้อง ได้ก็แล้วเห็นอีกดอกหนึ่งจ้ะนี่ หายากจ้ะ โอ้สองดอกจ้ะพี่น้องนี่จุ่มหนึ่ง ขอเล่มขอไทยไปเสร็จแล้วน่าจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ขอเล่มขอไทยไปจะเสร็จแล้วเนาะจ้ะฝนตกอีกแล้วจ้ะพี่น้อง จักจะได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งหรือบ่จ้ะตกมาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะจุ่มหนึ่ง จะได้ตกดีตกไทยเนาะจ้ะพี่น้องบ่ตกใส่เขาพรรษาบ่ยายว่า ตกบ่เศร้าจักเทื่อ ยายก็รอหาเห็ดหาหอมไปสิละจ้ะย่างก็บ่ได้กิน พอได้หาได้สิบเนาะจ้ะพี่น้อง เขาก็สั่งยายอยู่จ้ะเฮ็ดรวมๆมันบานนี่จ้ะเขาว่าเก็บไปโหลดยายเอ้ยเขาว่า เอามาขายให้เขาเขาก็สั่งยายอยู่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เป็นเห็ดลังแหล่จ้ะ ได้ก็ได้เต็มตาหน่อยแล้วล่ะจ้ะนี่เห็นบ่จ้ะนี่ เล่มๆหาจ้ะพี่น้อง แล้วจ้ะ ใช้ยาเห็ดดอกเดียวสองดอกบ่จ้ะ บ่พอเป็นหมู่เป็นพวกเนาะจ้ะคือเพิ่นจ้ะ ขาหลุดแต่ว่างามอยู่จ้ะ ซองสายซองครัวจ้ะมาพอเฮ็ดผึ่งดำเด้อจ้ะนี่ งามๆจ้ะพี่น้อง บ่จ้ะนี่ งามจ้ะ นี่จ้ะดอกหนึ่งจ้ะ แน่จ้ะพี่น้อง งามเลยจ้ะนี่งามงามจ้ะ โอ้ ยายบ่ค่อยเห็นเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นอยู่หกเรือหาย งามจ้ะพี่น้องซองไปซองมาก็พอเพิ่นเนาะจ้ะ ตะแกงแสบเนาะจ้ะ มันที่ได้จ้ะพี่น้องเมื่อวานดอกหน่อยเพิ่นหลายหลายเลยจ้ะ ฝนตกแห้ง ยายก็บ่เก็บคือเก่าละจ้ะ บ่แม่นโฮมเก่าโฮมใหม่จ้ะ พอเบิดจ้ะพี่น้อง ฝนมันดีหลายสิตกอีกแล้วจ้ะ พอสองสามดอกจ้ะอยู่นี่จ้ะเป็นรังแหล่เด้อจ้ะ จ้ะดอกหนึ่ง จ้ะดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้ะ นี่เป็นข้าวดินจ้ะเพิ่นออกแกมโมจ้ะ แต่ว่างามดีจ้ะเอาคือเก่าเลยจ้ะมันงามดีจ้ะ จ้ะ นังเดสองดอกจ้ะ เพิ่นนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย จ้ะ ตามมาจ้ามาเอาอีกดอกหนึ่งน้ำยา โอ้ เพี่พี่น้อง จะยังกินเพิ่นเนาะจ้ะนี่ บ่ได้ดอกจะเฮ็ดเสือเพิ่นจ้ะ พอเพิ่งดำดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เพิ่นออกหกอยู่ตัวนี่เฮ็ดได้ก็บ่ได้หมุนหกจักเถื่อเนาะจ้ะ หมุนแต่บอลเป็นแปลน มีดอกเดียวเท่านี้บ่เนาะจ้ะ นี่ยายจะรอเบิ่งอีกก่อนจ้ะ รอไปรอมาจ้ะก็ได้เก็บบนละดอกอยู่จ้ะบนเก่านี่ล่ะจ้ะ รอไปแล้วบ่เห็นกำงูมาจึงเห็นเพิ่นเนาะจ้ะนี่ รอไปรอมาอีพ่อปานนี้จ้ะพี่น้อง มานี่จ้ะนี่ จ้ะ ห้ามอยู่จ้ะ เอารอไปรอมาไอ้เสียจ้ะพี่น้องเอ้ย มีบ่อนหาเนาะจ้ะ พอเพิ่งไข่ในมื้อนี้จ้ะ มื้อนี้โอ้ยหัวกรุดจ้ะพี่น้อง โอ้ ปอดอกเดียวสันบ้าวันนี้เพิ่งไข่เนาะจ้ะ จ้ะ ผมเพิ่นจ้ะ พอกระดงดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องงามๆเลยจ้ะนี่ คนแสบด้วยจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง ยายจะพาเก็บเห็ดผึ่งขมได้บาทนี่จ้ะพี่น้องหลายแห้ง แต่ว่าเห็ดผึ่งตัวนี้เขาเกินเห็ดผึ่งมันขมอยู่ข่าละจ้ะแต่ว่ามันออกตามพระลานเด้อจ้ะ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้องเนี่ย ยายสิปาดเอาเลยเนาะจ้ะหลายแห้งจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มาพื้นที่เพิ่นก็มักจ้ะ มาพื้นที่เพิ่นก็บ่กินเพิ่นว่าขมแห้งเนาะจ้ะ นี่จ้ะ มีพ่อได้เก็บอยู่จ้ะถึงบ่หลายแห้งก็พ่อได้เก็บจ้ะเฮ็ดเผิ่งขมจ้ะ นี่จ้ะ ยายสิปาดเอาจังซี่จ้ะพี่น้อง จ้ะ ได้เดี๋ยวเห็นอยู่ใช้ จ้ะมาจ้ะ ตามพระลานดอกอันปลากระเจียวเด้อจ้ะนี่ ได้ขึ้นชุมือละพระลาน ตามอันหาอันเบิ่งว่าเฮ็ดละโงกมันสิออกบ่เนาะจ้ะเพอฝนเพิ่นเล็งแห้งจ้ะ ยายก็เลยขึ้นพระลานชุมือจ้ะพี่น้อง จัดพลอยออกจ้ะ จ้ะ ไม่ได้นะ ผู้เพิ่นแสบเพิ่นก็ว่าบ่คมได้จ้ะ ตามพระลานนั่นดีเด้จ้ะจะว่ายายตัวบ่แม่นจ้ะ นี่ก็เป็นดอกกระเจียวจ้ะ บ่จ้ะนี่ดอกกระเจียวจ้ะ ยายจะมามาเก็บเอาอันเห็ดเผิงจ้ะ ยายเห็นใบเมื่อวานนะจ้ะพี่น้องยายบ่เก็บ มันบ่จ้ะนี่ ยายจะเอาให้เบิ่ง เป็นสัตว์เป็นสัตว์อยู่จ้ะ เก็บไปหนึ่งก็เนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะ บางพื้นที่เพิ่นก็มักจ้ะบางพื้นที่เพิ่นก็บ่มักปาดเอาเลยจ้ะพี่น้อง หัวรุดหัวขาดไปแล้ว แต่ได้ดอกหน่อยยายก็สิเอาไว้ เห็นบ่จ้ะดอกเพิ่นเกิดกับดอกกระเจียวเนาะจ้ะนี่ ยายจะเอาให้เบิ่งนี่เป็นเงาเป็นโอ้ย ถือเลยจ้ะพี่น้องเป็นเงาเป็นเงาเลยจ้ะพี่น้อง มาจ้ะนี่ ตามเฮ็ดรังแหลก็ได้อยู่จ้ะได้ตาหนึ่งอยู่จ้ะ ได้เอามาสองตาจ้ะมื้อนี้ โอ้ยหัวหลุดเลยจ้ะพี่น้องเห็นบ่เลยนี่จ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะนี่ ให้บอกเพิ่นเกิดแกมกับดอกกระเจียวเนาะจ้ะนี่ยายจะให้โอ้ย หัวหลุดหัวขาดไปหมดเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มือสูดเพิ่นต้องเอาจ้ะพี่น้องเดี๋ยวจ้ะเพิ่นบ่ใหญ่เนาะจ้ะ มาจ้ะนี่ จ้ะ ยายสิเก็บใส่ตาว่างๆเลยจ้ะเฮ็ดเพิ่งขมจ้ะ มีตาว่างอยู่จ้ะพี่น้อง มาจ้ะมาน้ำยายอีกจ้ะ เพิ่นออกแต่บ่เคยออกเด้เฮ็ดเพิ่งขมก็ได้จ้ะบ่แม่นเพิ่นสิออกทั่วไปเด้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ได้สิบบาทเนาะจ้ะนี่นี่ นี่ ยายสิปาดเอาจ้ะพี่น้อง ดอกซ้ำนี่ละพอดีก่อยเนาะจ้ะ นี่บ่จ้ะนี่ ยายจะเก็บเอาเด้อจ้ะนี่เห็นบ่ยายปาดใบ ดอกหน่อยแห้งหลายยายก็สิบ่เอาจ้ะนี่ จ้ะ ผู้เพิ่นมักก็แซ่บแซ่บเพิ่นว่าจ้ะพี่น้อง จะเมาอีกเงาหนึ่งน้ำยาย มือที่ได้จ้ะพี่น้องแม่นว่าฉันได้สำนึงได้จ้ะเพิ่นโอ้ย มือสูดเพิ่นแล้วก็ตกปาด ปาดลูกเดียว มาจ้ะนี่ จ้ะ งามเลยจ้ะ พอดอกใหม่จ้ะ อยากกะสิเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆเพิ่นเนาะจ้ะ ตามมาอีกจ้ะพี่น้อง ได้เห็นใบอีกแล้วจ้ะนี่มาจ้ะมาจ้ะ ตามมาพาชมธรรมศาสตร์ป่าดอกกระเจียวถึงพระลานเด้อจ้ะ ให้พี่น้องเบิ่งยายสิพามาเก็บเพชรเผิง ขมจ้ะพี่น้อง โอ้ย พี่น้องมึงไงพี่น้องพี่น้อง สิมางามแต่พี่น้อง นี่จ้ะ มาจ้ะนี่ งามแห้งจ้ะโอ้ยหัวหลุดจ้ะ ถ้าประสาทมือบ่ดีเนาะจ้ะป่าเทศ นี่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้โอ้ยายสิลบของเครือ มาจ้ะมาเอาอีกจ้ะนี่จ้ะพี่น้อง เก็บเห็ดผงผงขมละจ้ะนี่มื้อนี้ นี่จ้ะ นี่จ้ะ มาจ้ะนี่ นี่จ้ะ ปาดเอาเลยจ้ะพี่น้อง ไปหอดก็ลวกเลยจ้ะต้มน้ำพอดออก เอามาก่อยกินจ้ะ แต่ว่ายายก็บ่มักดอกจ้ะตาเพิ่นมักขมๆยายก็เลยสิเก็บไปให้เพิ่นเนาะจ้ะ จ้ะดอกหนึง โอ้ยดอกนี้บ่ได้จ้ะ หัวรุดบ่เอาดอกจ้ะ หลายอยู่ได้จ้ะพี่น้องยายจะเอาเป็นบางดอกอันนี้เลยจ้ะตัวได้งามยายก็สิเอาตัวได้บ่งามยายก็สิบ่เอาเนาะจ้ะนี่ นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะนี่ พอดอกตามโพนจ้ะพี่น้อง พอฝนตกแห้งหลายเพิ่นก็อันนี้ละจ้ะ บางพื้นที่เพิ่นมักมักจะได้นี่ ไทยศรีสะเกษเพิ่นมักดีได้อจ้ะนี่เฮ็ดเผิงอันนี้นี่จ้ะ นี่จ้ะนี่ ได้ไปขายตลาดกับเพิ่นมาอันนี้ไทยศรีสะเกษนี่โอ้ยเพิ่นแล่นใส่เลยเด้อจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเผิงอันนี้จ้ะ เพิ่นว่าแซ่บกว่าเฮ็ดแนวอื่นเพิ่นว่าเฮ็ดละโงกก็มาแหลกก็บ่เอาเพิ่นว่าจ้ะ ยายก็สิเอาเฮ็ดละโงกแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ยายสิปาดไว้ยายสิเก็บเอาเนาะจ้ะ นี่จ้ะนี่นี่จ้ะโอ้ มือยายก็บ่ค่อยดีคอยเก็บคอยแงะไปสิละจ้ะพี่น้องเอ้ย มาจ้ะนี่ สรุปผลงานจ้ะพี่น้องปองไปจ้า จ้ายายเอ็มพาเลาะจ้ะ มื้อนี้ยายก็มานอยู่เด้อจ้ะพี่น้องปองไปจ้ะ เฮ็ดนี่เป็นเฮ็ดอัน รังแหล่จ้ะมีเฮ็ดกอมีรังแหล่มีผึ่งดำมีผึ่งขาวใหญ่เนาะจ้ะตาใหญ่ๆตานี่จ้ะ เต็มตาปลอเลยจ้ะ ตาสองได้เครื่องตาจ้ะพี่น้องบ่เครื่องบ่ได้ก็เกือบเครื่องแล้วจ้ะ มีเห็ดรวมๆจ้ะมีผึ่ง ผึ่งขมแล้วก็เห็ดขาวดิน เห็ดแดงเห็ดรวมๆแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคู่ทุกคนเด้อจ้ะที่ติดตามยายเอี่ยมมาตลอดจ้ะ ยายเอี่ยมก็ขอฝากส่งหน่อยๆจากยายเอี่ยมพาเลาะในเด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้ยายเอี่ยมในจ้ะอันแต่ละมื้อละเว้นยายเอี่ยมสิเข้าป่า อันเข้าป่าอันช่วงฝนตกทุกมื้อเนาะจ้ะพี่น้องซุมื้อหาคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ คันมักยายเอี่ยมก็ กดไลค์กดแชร์ให้ยายเอี่ยมในเด้อจ้ะ ยายก็เว้าบ่เก่งปานใดดอกจ้ะเว้าผิดเว้าถูกจ้ะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ละจ้า สวัสดีจ้ะ